ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลายสาระน่ารู้และความบันเทิงเราพาทุกคนทุกท่านนะคะ มาเดินตลาดนัดกรีนมอนะคะ ตลาดราชมงคลนะคะ มาชมผ้าไหมราชมงคลวันนี้ผ้าไหมมาสวยๆนะคะ ร้านแรกอยู่ตรงจุดมุมแรกเลยนะทุกคน ก็เดินเข้ามาด้านในนะคะ อันนี้จะเป็นของสุภาพบุรุษนะคะหนุ่มๆนะคะ เนี่ยของหนุ่มสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้มาจากไหนคะลูก ศรีณรงค์นะคะหนุ่มๆมาจากศรีณรงค์นะคะ ก็เป็นของช่องดังเนาะ ช่อง YouTube นะคะ น้องน้องทำเพจด้วยใช่ไหมลูก
ครับผมรัชชานนท์ซิลครับ
อะไรนะ
รัชชานนท์ซิลครับ
รัชชานนท์ซิวนะคะคนของเพจรัชชานนท์ซิวนะคะ เพจช่องดังเขาเสื้อผ้าศรีณรงค์เขาก็ เขาจะมีเอกลักษณ์เป็นของเขาเองนะคะ เป็นผ้าปักนะทุกคนแล้วก็ ลาย ธรรมชาติปักแซวนะคะเป็นผ้าแซวนะคะ ของศรีณรงค์นะคะก็จะมีต้นตำรับผ้าแซวนะคะ ของอำเภอศรีณรงค์หนูมีผ้าแซวขอแม่ดูได้ไหมลูก นะคะ เดี๋ยวขอสักคลิปหนึ่งได้ไหมในร้านได้ไหมคะ โอเคนะคะ นะคะ ทุกคนอันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมศรีณรงค์เดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ผ้าเอกลักษณ์ผ้าไหมศรีณรงค์นะคะ ก็จะเป็นผ้าแซวมือนะคะ ทุกคน นี่อันนี้ก็เนี่ย อันนี้สีของเขาจะใช้เป็นสี มะเกลือใช่ไหมครับผมมะเกลือ แล้วก็ส่วนมากเป็นธรรมชาติเนาะ เนี่ยผ้าแซวผ้าแซว เพื่อเพิ่มเอ่อ เพิ่ม มูลค่าขึ้นนะคะ ทุกคนแซวผ้าผ้าแซวไม่จำเป็นต้องใช้ ไหมนะคะ ทุกคนผ้าธรรมดาก็แซวได้ใช่ไหมหนุ่ม
ใช้ได้ครับ
โอเคนะคะทุกคนเนาะนี่ก็จะเป็นของตำรับศรีณรงค์นะคะ สวยๆให้ดูสวยๆมากเลยนะคะ อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับผม
อันนี้เก้าพันห้าครับ
เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะทุกคนผ้าแซวก็อันนี้แซวด้วยไหมใช่ไหมลูก ลวดลายนะคะลวดลายก็สวยงามเลยนะคะ ช่าง ศรีณรงค์เขาจะทำผ้าแซวนะคะทุกคนเป็นผ้าแซวมือฝีมือปานีตด้วยนะคะ ของศรีณรงค์นะคะ ผ้ามาจากศรีณรงค์จริงๆนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เป็นเสื้อแซวนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูเป็นผ้าถุง มีผ้าผ้าถุงไหมลูกลูกหล่ะ ผ้าถุงที่แซวมีไหมคะ อันนี้ใช่ไหมอันนี้ใช่ไหมแม่ดูได้ไหม
ใช่ใช่ใช่
อ๋ออันนี้นะคะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวเราให้ดูนะทุกคนนะ สวยงามนะคะ อันนี้เขาเรียกลายอะไรครับผม
เอ่อสิ้นทิวครับ
ฮะ
สิ้นทิว
สิ้น
ไกว
เส้นไกว
สิ้นไกว
สิ้นไกวนะคะ สิ้นไกวนะทุกคน แค่นี้ วางนิดหนึ่งนะคะผม น้องกลางให้แม่ดูได้ไหมลูกแป๊บหนึ่ง ขออันนี้
อะไรครับ ของแม่ของแม่
ครับผม อันนี้นะคะ น้องทำไมของศรีณรงค์เขาจะชอบต่อตีนมาแบบนี้คะลูกมันเป็นเอกลักษณ์หรือยังไง มีเอกลักษณ์แล้วครับผม นะคะ
สามร้อยห้าสิบ ไอ้สองพับสามร้อยห้าสิบสามพับห้าร้อยครับ
นิ่มมากเลยอับหมักโคลนเรียบร้อยเหรอคะ ผืนเท่าไหร่ครับผม เนี่ยผ้าแซว แซวนี้เขาเซลลายเนาะ เขาทอธรรมดาแล้วก็มาเซลใหม่เลยนุ่ม อ๋อเหรอคะ นี่ค่ะทุกคนนี่ค่ะต้นตำรับของผ้าไหม อำเภอศรีณรงค์นะคะหนุ่มๆเขามาขายมาทุกวันเนาะเพจ รัชนนท์ซิลนะคะทุกคนเขาช่องดังได้แหละ <laughs> แม่ไม่ต้องโปรโมทเขาก็ดังแล้วแหละแต่ว่าแม่มาแจมหน่อยเขามาแจมหน่อยนะคะฝากช่องแม่หน่อยเด้อ ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์นะครับผมเป็นช่อง YouTube ครับผมผม แม่ไม่ได้ทำเพจหรอกเพจแม่ยังไม่โต นะคะนะคะทุกคน อันนี้ก็ผ้าไหมอำเภอศรีณรงค์อ่ะ วันหนุ่มเก็บด้วยนะครับเดี๋ยวแม่จะทำยับนะคะทุกคน มีมีหลากหลายผ้าไม่เซลก็มีนะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นผ้าเซลมากกว่านะคะเพราะว่าเป็นต้นตำรับของเขานะคะเพื่อนมาได้หนูขายอยู่ตลาดผ้าไหมในเมืองไหมลูกอยู่หน้าอำเภอไหม
ดูด้วยครับ
อยู่หน้าอำเภอล็อกอะไรคะ
เอ่อ ไม่มีหรอกแต่อยู่ตรงใกล้ๆอนุสาวรีย์ตรงหัวมุมแล้วครับ
ไม่ ตรงหัวมุมนะคะน้องขายอยู่หน้าอำเภอด้วยนะทุกคนแล้วก็ตลาดนัดราชมงคลตลาดกรีนมอนะคะของเขาก็จะมีทั้งหลากหลายมากมายเลยนะคะทุกคนเอาเราให้ดูนะคะ เดี๋ยวเก็บภาพให้ดูเราจะเจาะเป็นร้านดีกว่าวันนี้เพราะว่าเรามาสายนะทุกคนเนาะ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้ไหมเหมือนกันเหรอ อ่าไหมนะคะทุกคนเนาะตรงด้านในเอาขอดูด้านในเขาหน่อยสองนิดนึงนะคะผมขออนุญาตด้วยลูก นี่นะคะทุกคน สวยๆนะคะสวัสดีค่ะ <laughs> คนสวยหลบมุมอยู่นี่เองมีแต่คนงามๆตัวนี้ เอ้ยเนาะบ่มีลูกสาวบ่มีลูกชายเนาะที่ฝากให้เป็น เอ่อไผ่ศรีณรงค์บ่พี่น้องค่ะพี่น้อง <laughs> อ่าโอเคนะคะทุกคน สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะก็มาได้นะคะ รัชชานนท์ซิลใช่ไหมลูก ครับนะ ก็ มาติดต่อกันได้เลยน้องหนูทักก็ทักตามเพจของน้องได้เลยนะคะเพราะว่าแม่แม่ไม่ได้ถอดรองเท้าด้วยลูกหล่ะ ครับโอเคนะคะทุก นี่นะคะก็จะเป็นต้นตำรับผ้าเซลเลยเซลมือสวยๆนะคะด้วยช่างฝีมือปราณีตไม่เซลก็มีนะคะนี่ต้นตำรับผ้าศรีณรงค์จริงๆถ้าอยากได้ผ้าเซลลายปราณีตเราก็เลือกในกลุ่มของอำเภอศรีณรงค์นะคะทุกคนก็จะเป็นต้นตำรับของเขาเลยนะคะ คือสวยจริงๆเหมือนช่างปราณีตจริงๆคุณให้ดูลวดลายเซลนะคะที่จะไม่เหมือนใครนะคะไม่เหมือนที่อื่นนะคะ นี่นะคะ ลายแต่ละผืนนะคะ หรือว่ามีมีผ้านี่เอาไปให้เซลได้ใช่ไหมคะผม อ๋อรับรับทำด้วยใช่ไหมลูก อ๋อนะคะผม นี่นะคะทุกคน อืม หนุ่มๆ ขายผ้าไหมได้เก่งยิ่งกว่าผู้หญิงเลยนะคะทุกคนเนี่ย สูหกให้เลยนะคะ ก็ สุดยอดเลยนะคะ สวยงามนะคะทุกคน ฝากชมด้วยนะคะ วันนี้ช่องตะวันรัศมีไลฟ์สไตล์หลากหลาย สาระน่ารู้และความบันเทิงก็พามาเก็บบรรยากาศนะคะผ้าไหมแซวมือ ร้านรัชชานนท์Silkนะคะ ผ้าไหมอำเภอศรีณรงค์นะทุกคนก็ เราก็หวังอย่างยิ่งว่า เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านก็คงจะถูกใจนะคะผ้าไหมสวยๆในวันนี้นะคะ สนใจทักได้เลยนะคะ รัชนนท์ซิลนะคะ ทุกคนก็ติดต่อได้เลยทางมีไลน์ด้วยใช่ไหมลูก ทางไลน์ทางเพจกันได้เลยนะคะแฟนคลับช่องตะวันรัศมีก็ ไปติดต่อเองได้เลยนะคะ ทุกคน นะคะอยากได้ผ้าแซวมือฝีมือประณีตนะคะของ อำเภอศรีณรงค์นะคะก็มาติดติดต่อทางเพจของรัชนนท์ซิลได้เลยนะคะทุกคนเนาะ สำหรับ วันนี้ก็ขอบคุณทุก love ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณเจ้าของร้านด้วยนะคะที่อนุญาตให้รีวิวนะคะ ในวันนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้แอดมินขอตัวลงไลฟ์ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะทุกคนชมคลิปของเราแล้วนะคะอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดชมวิดีโอผ้าไหมสวยๆใหม่ๆต่อๆไปนะคะสุขสวัสดีจะมีแก่ทุกคนทุกท่านนะคะขอบคุณรัชนนท์ซิลด้วยนะคะลูกขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากค่ะ